ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคืนนี้คุณเดินออกไปที่ระเบียงบ้าน แหงนหน้ามองท้องฟ้าเหมือนทุกคืน แต่คืนนี้กลับมีบางอย่างผิดปกติไป ท่ามกลางหมู่ดาวนับล้านที่ส่องแสงระยิบระยับ กลับมีความว่างเปล่าขนาดใหญ่เกิดขึ้น ไม่มีดวงกลมโตสีนวลตาที่คอยส่องแสง ไม่มีกระต่ายบนดวงจันทร์ ไม่มีแสงจันทร์สลัวที่ทอดลงมากระทบผิวน้ำ ท้องฟ้ามืดสนิท มืดจนคุณรู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บที่กัดกินเข้าไปในหัวใจ ถ้าผมบอกว่าการหายไปของดวงจันทร์ไม่ได้หมายถึงแค่เราจะไม่มีวันลอยกระทง ไม่ได้หมายถึงแค่หมาป่าจะไม่ออกล่า หรือคู่รักจะไม่มีบรรยากาศโรแมนติกให้เดินจูงมือกัน แต่มันหมายถึงจุดจบของอารยธรรมมนุษย์ และอาจรวมถึงจุดจบของสิ่งมีชีวิตเกือบทุกชนิดบนโลกใบนี้ ยินดีต้อนรับครับ คุณกำลังฟังชวนคิดพิชิตเวิร์ส รายการที่จะพาคุณล่องลอยไปในกระแสธารของจักรวาล สำรวจความเป็นไปได้ที่น่าพิศวง และตั้งคำถามกับสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ทุกวัน จนชินตาและลืมไปว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหน ดวงจันทร์ เพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดเราที่สุด วัตถุสีเงินยวงที่ลอยเด่นอยู่บนฟ้ามานานกว่า สี่พัน ล้านปี เรามองเห็นมันจนชินชา บางคืนก็เต็มดวง บางคืนก็แหว่งเว้า เราแต่งกลอนให้มัน เราส่งยานอวกาศไปหามัน แต่เราเคยถามตัวเองจริงๆไหมครับว่า มันมาทำอะไรตรงนั้น เป็นไปได้ไหมครับว่า ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นแค่โคมไฟประดับท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่มันคือสมอเรือขนาดยักษ์ที่ช่วยยึดโลกของเราไว้ ไม่ให้ล่มสลายไปในมหาสมุทรแห่งความโกลาหลของอวกาศ ถ้าพรุ่งนี้เช้า ดวงจันทร์หายวับไปเหมือนเล่นกล หรือแย่ไปกว่านั้น ถ้าโลกนี้ไม่เคยมีดวงจันทร์มาตั้งแต่แรก คุณคิดว่าคุณจะยังได้นั่งฟังเสียงของผมอยู่ตรงนี้ไหม หรือโลกของเราจะเป็นเพียงก้อนหินแห้งแล้งที่หมุนติ้วด้วยความเร็วสูง จนไม่มีสิ่งมีชีวิตหน้าไหนกล้ายืนหยัดอยู่บนพื้นผิว วันนี้เราจะมาทดลองลบดวงจันทร์ออกจากสมการของชีวิต แล้วดูกันว่าโลกที่ไร้เงาจันทร์จะเป็นสวรรค์ที่เงียบสงบ หรือนรกที่ปั่นป่วนกันแน่ ก่อนที่เราจะจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีดวงจันทร์ เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจก่อนว่า ดวงจันทร์มาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร และทุกวันนี้มันกำลังทำอะไรกับเราบ้าง นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อในทฤษฎีที่ฟังดูรุนแรงและน่ากลัวครับ นั่นคือทฤษฎีการชนครั้งใหญ่ เมื่อหลายพันล้านปีก่อน ในวันที่โลกของเรายังเป็นทารก ยังร้อนระอุและเต็มไปด้วยลาวา ได้มีดาวเคราะห์น้อยขนาดพอๆกับดาวอังคาร พุ่งเข้าชนโลกอย่างจัง การชนครั้งนั้นรุนแรง จนเนื้อโลกส่วนหนึ่งหลุดกระเด็นออกไปสู่อวกาศ ฝุ่นผงและซากปลักหักพังเหล่านั้น ค่อยๆ รวมตัวกันด้วยแรงดึงดูด จนกลายเป็นก้อนกลมๆ ที่เราเรียกว่าดวงจันทร์ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โลกและดวงจันทร์ก็เหมือนถูกผูกติดกันด้วยเชือกที่มองไม่เห็น นั่นคือแรงโน้มถ่วงครับ คุณอาจจะคิดว่าแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มีผลแค่น้ำขึ้นน้ำลง ที่ทำให้เราไปเที่ยวทะเล แล้วต้องรอน้ำลงเพื่อเดินไปดูปูเสฉวน แต่จริงๆ แล้วมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ดวงจันทร์ทำหน้าที่เป็นเหมือนเบรกตามธรรมชาติครับ แรงดึงดูดของมันคอยดึงรั้งโลกเอาไว้ทำให้โลกของเราหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วที่พอเหมาะพอดี คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน นอกจากนี้แรงดึงดูดของดวงจันทร์ยังทำหน้าที่ดึงมวลน้ำในมหาสมุทรให้ป่องออกทางด้านที่หันหาดวงจันทร์ เกิดเป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงวันละสองครั้ง ซึ่งการเคลื่อนที่ของน้ำนี้ล่ะครับ ที่ช่วยกวนสารอาหารในทะเล ช่วยระบายความร้อน และเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้ระบบนิเวศชายฝั่งสมบูรณ์ ลองนึกภาพการเต้นรำลีลาศนะครับ โลกกับดวงจันทร์จับมือกันหมุนไปรอบๆ ดวงอาทิตย์ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยมือ อีกฝ่ายคงจะเสียหลักเสถลา และสิ่งที่น่าทึ่งคือ ดวงจันทร์ของเรามีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดของโลก ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกในระบบสุริยะ ความใหญ่โตของมันนี่แหละครับ ที่ทำให้แรงดึงดูดของมันทรงพลังพอที่จะกำหนดจังหวะชีวิตของโลกได้ ทีนี้ถ้าเชือกเส้นนี้ขาดสะบั้นลงล่ะครับ ถ้าคู่เต้นรำของเราหายตัวไปกลางงานเลี้ยง เตรียมตัวเกาะเก้าอี้ไว้ให้แน่นนะครับ เพราะโลกที่คุณรู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ สมมุติว่าดวงจันทร์หายไปในพริบตา สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือความเปลี่ยนแปลงของเวลาครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ดวงจันทร์ทำหน้าที่เป็นเบรกที่คอยชะลอการหมุนของโลก ถ้าไม่มีเบรกตัวนี้ในระยะยาว โลกจะหมุนเร็วขึ้น เร็วขึ้นมากครับ นักวิทยาศาสตร์คำนวณว่า หากปราศจากดวงจันทร์ตั้งแต่แรกเริ่ม โลกอาจจะหมุนรอบตัวเอง ครบหนึ่งรอบ โดยใช้เวลาเพียงแค่ หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้น นั่นหมายความว่า หนึ่งวันของคุณจะสั้นกุด พระอาทิตย์ขึ้นตอน หกโมงเช้า แล้วไปตกตอน เก้าโมงเช้า คุณตื่นมาทำงานยังไม่ทันจะได้พักเที่ยง ฟ้าก็มืดเสียแล้ว และในหนึ่งปีเราจะมีจำนวนวันมากถึงกว่า หนึ่งพัน วัน ชีวิตคงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะครับ ถ้าเราต้องฉีกปฏิทินวันละ สามถึงสี่ แผ่น แต่เรื่องเวลาที่สั้นลงยังเทียบไม่ได้กับหายนะจากลมครับ เมื่อโลกหมุนเร็วขึ้น บรรยากาศของโลกจะถูกเหวี่ยงให้หมุนตามไปด้วยความเร็วสูง ผลลัพธ์คือ พายุไซโคลนขนาดยักษ์ที่จะพัดถล่มพื้นผิวโลกตลอดเวลา ลมบนโลกที่ไม่มีดวงจันทร์อาจมีความเร็วสูงถึงหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าพายุเฮอริเคนที่รุนแรงที่สุดที่เราเคยเจอ เสียงหวีดหวิวของลมจะดังระงมไปทั่วทุกหนแห่ง ต้นไม้สูงใหญ่จะไม่มีวันเติบโตได้ เพราะจะถูกลมโค่นล้มทันที สัตว์ต่างๆ ต้องวิวัฒนาการให้มีรูปร่างเตี้ยป้อม หรือหลบซ่อนอยู่ใต้ดินเพื่อหนีแรงลม แล้วมหาสมุทรล่ะ เมื่อไม่มีดวงจันทร์มาคอยดึงน้ำ น้ำขึ้นน้ำลงจะยังคงมีอยู่ไหม คำตอบคือ มีครับ แต่จะเกิดจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เท่านั้น ซึ่งมีพลังน้อยกว่าดวงจันทร์มาก ระดับน้ำขึ้นน้ำลงจะลดความสูงลงเหลือเพียงหนึ่งในสามของปัจจุบัน น้ำทะเลจะนิ่งสงบเกินไป การไหลเวียนของสารอาหารจากก้นทะเลขึ้นสู่ผิวน้ำจะลดน้อยลงอย่างน่าใจหาย สัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำตื้น หรือสัตว์ที่ต้องวางไข่ตามชายหาดในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะสับสนและสูญพันธุ์ไปในที่สุด มหาสมุทรอาจจะกลายเป็นแหล่งน้ำนิ่งที่ขาดออกซิเจน และเต็มไปด้วยแบคทีเรีย โลกใบนี้จะกลายเป็นดาวเคราะห์ที่บ้าคลั่ง หมุนติ้วด้วยความเร็วสูง ปกคลุมไปด้วยพายุ และมีทะเลที่กำลังเน่าเสีย แต่นี่ยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ เพราะหายนะที่แท้จริงมันอยู่ที่แกนของโลก คุณผู้ฟังเคยเล่นลูกข่างไหมครับ เวลาที่ลูกข่างหมุนเร็วๆ มันจะตั้งตรงและนิ่งมาก แต่พอแรงหมุนเริ่มตก หรือถูกสะกิดนิดหน่อย มันจะเริ่มส่ายไปมา โอนเอ็นซ้ายทีขวาที โลกของเราก็เปรียบเสมือนลูกข่างลูกนั้นครับ และดวงจันทร์คือมือที่คอยประคองให้ลูกข่างโลกหมุนด้วยความเสถียรที่มุมเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา มุมเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศานี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันทำให้โลกเรามีฤดูกาลที่สม่ำเสมอ แต่ถ้าดวงจันทร์หายไป แกนโลกจะเริ่มส่ายอย่างบ้าคลั่งครับ นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าแกนโลกอาจจะแกว่งไปมาได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศาไปจนถึง แปดสิบห้า องศา ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าแกนโลกเอียงไป แปดสิบห้า องศา เหมือนดาวยูเรนัส นั่นหมายความว่าขั้วโลกจะหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์โดยตรง ซีกโลกหนึ่งจะเจอกับฤดูร้อนที่ยาวนาน และร้อนระอุจนน้ำเดือด เป็นเวลานานหลายเดือนโดยไม่มีกลางคืน ในขณะที่อีกซีกโลกหนึ่งจะจมอยู่ในความมืดมิด และหนาวเหน็บจนเป็นน้ำแข็ง เป็นเวลานานหลายเดือนเช่นกัน สภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างสุดขั้วนี้ จะทำให้การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตซับซ้อน เป็นไปได้ยากมาก เรามนุษย์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ นักชีววิทยาเชื่อว่า น้ำขึ้นน้ำลงจากดวงจันทร์ มีส่วนช่วยผลักดันให้สิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์พยายามคืบคลานจากทะเลขึ้นมาบนบก เมื่อน้ำลดลง สัตว์บางชนิดต้องเรียนรู้วิธีหายใจเอาอากาศ เพื่อรอเวลาน้ำขึ้นรอบต่อไป นี่คือก้าวแรกของบรรพบุรุษเรา ถ้าไม่มีดวงจันทร์ สัตว์เหล่านั้นอาจจะยังคงแหวกว่ายอยู่อย่างสุขสบายในทะเล หรืออาจจะสูญพันธุ์ไปจากสภาพอากาศที่เลวร้าย และถึงแม้จะมีสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดเฉลียวเกิดขึ้นมาได้ พวกเขาก็คงไม่มีวัฒนธรรมการมองดูดาว ไม่มีการทำปฏิทินจันทรคติ ไม่มีตำนานกระต่ายบนดวงจันทร์ และอาจจะไม่มีความรู้สึกโรแมนติกที่อ่อนโยนเหมือนพวกเรา เราอาจจะไม่ได้มองฟ้าด้วยความชื่นชม แต่จะมองด้วยความหวาดกลัว หวาดกลัวสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบหน้ามือเป็นหลังเท้า หวาดกลัวความมืดมิดที่ไร้แสงนวลตา ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับจักรวาล จะกลายเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด มากกว่าการค้นหาความหมาย เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ คุณเริ่มรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า เราโชคดีแค่ไหน โลกของเราเป็นเหมือนผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของจักรวาล การที่เรามีดวงจันทร์ขนาดใหญ่พอดี ระยะห่างพอดี มาโคจรอยู่รอบๆ มันไม่ใช่เรื่องปกติที่พบได้ทั่วไป ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นแค่ก้อนหิน มันคือโล่ที่เต็มไปด้วยบาดแผล ลองมองดูหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์สิครับ หลุมเหล่านั้นคือหลักฐานของการปกป้อง หลายครั้งที่ดวงจันทร์รับลูกกระสุนจากอวกาศแทนโลก หรือช่วยเบี่ยงเบนวิถีของดาวหางไม่ให้พุ่งชนเรา บางที ความรู้สึกเหงาที่เรามีเวลาเงยหน้ามองดวงจันทร์ อาจจะไม่ใช่ความเหงาของความโดดเดี่ยว แต่เป็นความเหงาลึกๆของการตระหนักรู้ว่า เราช่างเปราะบางเหลือเกิน ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ และเราโชคดีแค่ไหนที่มีเพื่อนร่วมทาง คืนนี้ถ้าเมฆไม่บัง ลองออกไปมองดวงจันทร์อีกสักครั้งนะครับ อย่ามองมันเป็นแค่ดวงดาว แต่มองมันในฐานะผู้พิทักษ์ที่คอยประคองโลกใบนี้ไม่ให้ล้ม คอยดึงรั้งเวลาให้เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อใช้ชีวิต และคอยส่องแสงนำทางให้บรรพบุรุษของเราก้าวเดินออกมาจากความมืด และคำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ให้คุณคิด ในจักรวาลที่กว้างใหญ่นี้ อาจมีดาวเคราะห์อีกหลายดวงที่มีสิ่งมีชีวิต แต่พวกเขาอาจจะไม่มีดวงจันทร์ คุณคิดว่าอารยธรรมของพวกเขาจะมองเห็นความงามของจักรวาลเหมือนหรือต่างจากเราแค่ไหน บางทีความอ่อนโยนของมนุษย์อาจจะเป็นของขวัญที่ดวงจันทร์มอบให้เรา โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ดวงจันทร์ดูแลฝันของคุณ สวัสดีครับ